ไปสั่งหรือยังคุกกี้ชีสกระเทียมเจ๊กวางเปิดรับออเดอร์อยู่ตอนนี้ @bknk13 คุกกี้ชีสกระเทียมใครไม่เคยลองลองอร่อยมากเราไม่เคยคิดว่าเราจะชอบด้วยซ้ำมันเป็นกระเทียมอ่ะเหมือนรู้สึกว่าไม่เข้ากับคุกกี้อ่ะแต่มันเข้าแล้วอร่อยมาก กรอบละมุนหอมมากหอมความเป็นชีสกระเทียม แล้วก็ ที่อยู่ในพิซซ่าอย่างหนึ่งแน่นอน อะไรก็ไม่รู้ อร่อยมาก ทุกคน ลองชิม อร่อยมากเขาใช้เนย แบบแพงใช้เนยก้อนละประมาณ 2,000 มั้ง มันหอมนุ่มแล้วแบบกรอบฟู โคตรดี กินเยอะมาก นี่กล่องใหม่ละได้มาใหม่ อร่อยมาก มาบอกว่าให้รีบไปก่อนเดี๋ยวไม่ทันสินค้าตัวใหม่ของเจ๊กวางคุกกี้ชีสกระเทียมไปละบ๊ายบายจุ๊บๆ